ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกๆท่านเนาะจ้ามื้อนี้เบิกทรัพย์กะได้สายด่วนหลักร้อยเนาะค่ะพระอาจารย์ทางไกลเพิ่นว่าให้ลงหลักนี้ให้แน่ว่าซั่นไปฟังเสียงพระอาจารย์นำกันเด้อค่ะเป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องนำเด้อค่ะมื้อนี้ด่วนๆค่ะมีสายพิเศษโทรมาค่ะไปเบิ่งหลักของปู่นะคะ
แต่ทำแบบเอาเน้นๆเลย
ค่ะ
เออโยมให้โยมให้โยมจดเอาไว้เลยครับ
ค่ะเด็กค่ะ ปู่คะอันกราบนมัสการนะคะไอ้ ปู่อยู่ที่ไหนคะนี่
จ้าจ้าจ้า ฮะ
ปู่อยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ที่กำแพงเพชรแต่ไม่บอกให้ใครรู้แม้แต่หลวงพ่อก็ไม่รู้
โอ้จ้าจ้าปู่มีสูตร
เออไม่รู้ จ้าทำสูตรทำสูตรได้ตรงๆไม่มีผิด แต่ว่าถ้าจับถูกนะไม่มีการผิด
ค่ะ
ทำเสร็จเมื่อวานนี้
อืม ค่ะค่ะมีมีมีกี่ชุดนะคะปู่
เออชุดหนึ่งมันมีเฉพาะเฉพาะเออ เฉพาะหน้าหน้านี้มันเจ็ดสิบสองตัวเจ็ดสิบสองชุด
โอ้
เจ็ดสิบสองชุดนี่เราสามารถ เลือกได้เลือกได้เอาจะเอาอันไหนอันไหนเราต้องดูหลักร้อย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงคำว่าหลักร้อยหลักร้อยมันต้องมี เอามาจากไหนเอามาจาก แปด หกเจ็ดเอามาจากแปดหกเจ็ด
ค่ะ
เอามาจากแปดหกเจ็ดนี่โยมลงจดเลยนะ เขียนหลักเอ่อหลักร้อยร้อยสิบหน่วยลงลงไว้เนี่ยร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยจดจดเอาไว้ แล้วโยมจะได้รู้เองอ๋อมันมาอย่างนี้เองจะได้เข้าใจ
อืมมันวิ่งมีตัวไหนบ้างคะ เลขวิ่ง
ฮะ
เลขวิ่งมันมีตัวไหน
เออเลขวิ่ง เลขวิ่งมันมีเก้ากับแปดอ่ะ
เก้ากับแปดโอ
อ่า
้
ข้างบนนะไม่ใช่ข้างล่าง
ค่ะค่ะปู่มีชุดตัดไหม
อ่าชุดตัดนี่จะให้ตัด คงคงตัดไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันเลขมันมันมันอยู่ในตัวมันหมุนอยู่ในตัวเหมือนเหมือนกับวงล้อ เรา
ค่ะ
เวลา เวลาเราจะเอาเลขมาเขาจะต้องหมุนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อหมุนเสร็จปั๊บตัวนั้นมันจะเป็นหลักร้อยแต่เราก็ไม่รู้ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันเป็นหลักมันเลขอะไรแค่นั้นเอง
อืมแต่ว่าแต่ว่าเลขวิ่งนี่คือวิ่งแปดกับเก้าคือเข้าทุกงวด
แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ อ่า ทุกงวด แต่ว่าต้องต้องต้องเป็นเป็นเลขประจำวันนะโยมนะ
ค่ะค่ะ
แต่ต้องเป็นเลขประจำวันแต่เลขประจำวันถ้าเอา เอาเลขนอกสังกัดของเลขประจำวันเนี่ยมันรวมอยู่ด้วยมันก็กลับกลายเป็นเลขสิบตัว
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ อืมแต่เราเอาเลขวิ่งนี่ไปจับเลยใช่ไหม
มัน อ่าแต่ที่นี้ที่นี่
ถ้าเรา
มันมีอยู่ทั้งหมด ชุดละเจ็ดสิบสองตัวมีอยู่เก้าชุด
โอ
ที่ทำไว้เมื่อวานเนี่ย
้ ค่ะ แล้วปู่ปู่มีตัวชอบไหม
ทำไว้เมื่อวานเนี่ย ฮะ
ปู่มีตัวชอบพิเศษไหมคะ
ตัวเดียวนี่เลยตัวเดียวนี่เลยแต่ถ้าหากจะถ้าจะเอาตัววิ่งก็ต้องเป็นหลักหน่วย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมจะต้องเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยมันก็ต้องมีสามตัว
อืม มีตัวไหนบ้างคะปู่
อ่า สี่ห้าหก
สี่ห้าหกอยู่หลักหน่วย มีสี่มีห้ามีหก
อ่า อ่าสี่ห้าหกเป็นหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยมันจะเป็นเจ็ดแปดเก้า
หลักร้อยจะเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า
อ่าหลักสิบก็เป็นศูนย์หนึ่งสอง
อืม แล้วของปู่เข้าทุกงวด
อ่า ถ้าหากว่าถ้าถ้าถ้าเอาตามแบบตามตามนี้นะถ้าเอาตามนี้นะ
ค่ะ
ตรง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 ทั้งนั้นเลยแต่ว่าเราเราไม่ไม่ เราลองดูแล้วโยมก็ลองลองไปดูนะมันจะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยใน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 ตัวเลขอ่ะ
อืม
โยมแบบแล้วแค่ไปไปดู ไปดูของไทยก็ได้พอไปดูเสร็จปั๊บเรามาเลือกดูใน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 หน้าอันที่เราเราทำเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
เข้าทุกวัน
อืม หลักร้อย หลักร้อยนี่จะมีตัวไหนนะคะปู่มีแปดใช่ไหม
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าไม่เคยหลุดใช่ไหมปู่
ได้ หลักร้อยเป็นเจ็ดแปดเก้า ทีนี้ทีนี้ถ้าหากว่า ถ้ามันกลับว่าปะน่ะถ้าเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะบอกจะบอกได้เพราะว่าเลขมันหมุนอยู่ตลอด ถ้ามัน
ค่ะ
ไม่สามารถจะบอกได้
อ
ถ้าเราจะบอกได้เราก็เก่งเอาเท่านั้นเองเช่น
ืม ค่ะ
หลักร้อยเราทำหลักร้อยเอาไว้หลักสิบเราทำเอาไว้หลักสิบหลักสิบก็มีอยู่สามตัวเช่นกัน
อืมอืมอืม ค่ะ
ว่าหลักสิบเนี่ยมันจะมีศูนย์มีหนึ่งกับมีสอง
อืม คือไม่ไม่มีพลาดเนาะปู่เนาะ
หลัก หลักหลักหน่วยก็จะมีสามสี่ห้าหก
ค่ะ แล้วเลขปู่มีตัวชอบไหม ปู่ชอบพิเศษมีไหม
ถามว่า หลักสิบเนี่ย เขาบอกว่า มีศูนย์อยู่ด้วยหลักสิบ
ค่ะ
หลักสิบใช่ไหมที่นี่ถามถาม
ไม่ไม่ที่ปู่จับคู่นะปู่ชอบตัวไหนที่จับคู่
อ๋อจับจับจับคู่เหรอถามว่าจับคู่
ค่ะ
ตอนนี้มันมัน จับไว้แค่หลักเออเออเราชอบแปดอ่ะแปดเป็นหลักร้อยอ่ะ
จ้า
ชอบแปดกับเก้าเป็นหลักร้อย
ค่ะ
เออแต่ว่าที่นี่ไปไปถามเราไปถามอีกคนนึงอีกคนนึงบอกเฮ้ยหลักหลัก หลักหลักร้อยมันมีอะไรหลักสิบมันมีอะไรมันบอกเขาบอกว่า มันไม่ตรงกับของเราอ่ะ ของเขาบอกหลักหน่วยมันมีหลักหลักหน่วยมันมีอ่า
อ๋อ
อะไรนะ
เออ
หลักหน่วยมันมีศูนย์กับเก้า หลักอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
หลักหลักหลักหน่วยมันมีอ่า
มันไม่ตรงกับของเรา
หลักหน่วยหลักหน่วยมันมี
คือเลขวิ่งปู่นี่สามารถไปจับกับเลขสูตรได้ใช่ไหมปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ได้อันนี้จับเป็นเลขสูตรได้เรียบร้อยแล้วเลขสูตรได้ได้เรียบร้อย้แล้ว
โอ ค่ะคือเอาหลักร้อยก็ได้เนาะปู่เนาะ เพราะว่าเบิกทรัพย์ก็มีสูตรโอปออยู่
เอาหลักร้อยเอาหลักร้อยมันก็มีเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าเนาะ
หลักร้อยมีเจ็ดแปดเก้า จ้าหลักร้อย
โอ้โอ้เราไปเอาสูตรมาใส่เลยเนาะหลักเอาเอาหลักหน่วยมา
แต่พองวดนี้นะ นี่ นี่โยม
เราหลักร้อยไปแปะเลยได้เนาะ
เอ่อโยม ฮะ
คือแบบว่าอย่างโอเบิกทรัพย์มีสูตรอยู่อย่างนี้นะ เราจะแค่ต้องการหลักร้อยก็คือเอาเจ็ดเอาแปดเอาเก้าไปวิ่งหลักร้อย ได้เนาะปู่เนาะ
อ๋อเห็น เห็นเห็นโยมเบิกซ้ำบอกว่าต้องการหลักร้อยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เออหลักร้อยก็มีนะโยมเอางี้นะ เพราะว่าเลขมันหมุนได้เลขมันมันมันอยู่ในอยู่ในวงล้อ
ค่ะ อืม
มันสามารถที่จะหมุนไปไหนมาไหนได้
อ
เราอย่าไปืเชื่อใครมาก
ม ค่ะ
มันสามารถที่จะหมุนได้มันมันไม่ได้ล็อกหรอกพวกนี้มันหมุนได้อย่าไปเชื่อใคร
โอเคจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกทรัพย์จะลองเอาไปดูในสูตรเนาะปู่เนาะ
เออที่ อ่าไปดูในสูตรในสูตรของของโอปอก็ได้โยมไปดูในสูตรของโอปอก็ได้
ใช่ โอปอเขาปล่อยหลักเจ็ดกับหลักแปดเหลือหลักเก้านี่แหละปู่ เดี๋ยวเบิกทรัพย์จะเอาหลักเก้าลงให้ดูเนาะ
เออมันมันมันจะมี อ่า
จ้าจ้าว่าเออขอบคุณปู่มากที่ส่งหลักร้อยมา
แต่ จ้าจ้าแล้วก็แล้วก็แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยมันจะมี
จ้า
ตั้งแต่สาม
ค่ะ มาหาหมอพอดีคุณพ่อส่งหลักร้อยมาเนาะค่ะเอาเบิกทรัพย์สิพาไปเบิ่งว่าหลักเก่ามีตัวใด เป็นแนวทางเด้อค่ะ